คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.ปตท.สผ.เชื่อว่าสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงของคนในสังคมถือเป็นสิ่งสำคัญด้วยเหตุนี้ปตท.สผ.จึงได้จัดโครงการปตท.สผ.รักสุขภาพขึ้นที่อำเภอแวงใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการโครงการ แอล ยี่สิบแปดทับสี่สิบแปด แอล ยี่สิบเก้าทับสี่สิบแปด โดยประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ววัยแรงงานจะออกไปค้าขายหรือรับจ้างต่างถิ่นจึงทำให้เหลือแต่ผู้สูงอายุและเด็กอยู่ในพื้นที่และหากเมื่อมีอาการเจ็บป่วยขึ้นก็จะทำให้การเดินทางมารับการรักษาที่โรงพยาบาลแวงใหญ่ต้องเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายมากเนื่องจากโรงพยาบาลแวงใหญ่ตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านที่ไกลสุดประมาณ สามสิบ กิโลเมตรและการเดินทางต้องต่อรถโดยสารสองต่อจึงจะถึงโรงพยาบาลแวงใหญ่ดังนั้นปตท.สผ.จึงได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลแวงใหญ่จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในการให้บริการประชาชนในเขตอำเภอแวงใหญ่เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นและเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้คนในชุมชนมีสุขภาพแข็งแรงและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้มีอาชีพทางด้านการเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็พวกที่อยู่ในหมู่บ้านนี้หรือในอำเภอนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่สูงอายุแล้วหรือไม่ก็เป็นเด็ก และเมื่อเอ่อเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรขึ้นมาเนี่ยซึ่งโรงพยาบาลแวงใหญ่ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวในย่านนี้ก็อยู่ห่างไกลจากอำเภอนี้ถึงประมาณ สามสิบ กิโล เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าถ้าเราสามารถเนี่ยนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการกับประชาชนได้ใกล้เคียงขึ้น ก็จะสามารถได้ประโยชน์จากการที่เราทำโครงการดีๆเช่นนี้ในในชุมชนค่ะ
ปตท.สผ.นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย